We are safe กับ Abosscraft ครับ ตอนนี้ก็จะมาตะลุยที่เกม Skywars กันนะครับ
นี่แบบสองคนนะครับ คู่สองคนนะครับ โอเค
นะครับ นั่นแหละ นี่นะมันหยิบนี่นะปึ๊บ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 ไปปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห ถือว่าค่อนข้างของไม่ดี เจ๊ เพราะว่าเราได้ของดีแล้วบอส ดูดิ
ไม่รู้อะแต่ว่าเขาได้เกาะ
เกาะไหน
เกาะเหล็ก
โอ้โห
ขวานเหล็ก
ว้าว
ดาบไฟ
ว้าว
ขวานเพชร
ก็พอเลย ไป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 เร็วเร็วอุ้ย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 โดนยิงโดนยิง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไหนไหนไหนใครใคร
ข้างบนข้างบนมันยิงเรา
มันใช้อะไรยิงอะธนูเหรอ
ธนู ธนูธนูถ้วย
บอมต่อบอมมีบล็อกไหม
มี
อ๋อ
ปึ๊บ
จะเฝ้าบ้านเหรอ
ไม่อะ บอลมีไอ้นี่ป่ะ
มีอะไร
เขาเรียกอะไรอะ PS PS
เอาของเปล่า พี่แอ๊กเหรอ
มี P PS
ไม่มีอ่ะโยนของไว้ให้แล้ว
PS
กางเกง
โอ้โหแล้วไม่ใช่หมานะจ๊ะ
โอ้
ให้กันแบบนี้เลยเลย ไม่ใช่หมานะจ๊ะ บอส เราใกล้ตายแล้วต้องรอแป๊บหนึ่ง
ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนเพื่อน
บอสไปไหนอะตายเลย
ไม่
รอแป๊บ ตอนนั้นเราโดนมันยิงบอสมีอาหารไหม
เรา เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาหาเราแล้วฮะ
มีอาหารไหม
มีบอมนี่เขาโยนให้แล้ว
มันมา มันก็ตกอ่ะ
โอ้ยใครปายาพิษ
อุ๊ยอุ๊ย ฝั่งมันฝั่งมัน
โอ้มันมาแล้ว
เราคงไม่ปาหรอก เราคงไม่ปาใส่หรอก ว้าย เขาเรียกว่าคนโหดครับ ผมนี่เก็บสองอ่ะบอก
บอม แล้วก็ตายใช่ไหม
ยัง
เอานึกว่าตายแล้ว
อ่ะ
ถือว่าบอมผมตกไปห้าเอ้ยบอมจะตายบอมเอายาฮิวเปล่า
เอา
เดี๋ยว
โอ้โห นี่โยนแล้วเหรอ
ปาไม่โดน
เอาอาหารมา
ให้ไปแล้วไงเนื้อ2 ชิ้นอ๋อเนี่ย
โอ้โอเค thank you
เฮ้ยใครปามาอีกอะยาพิษ อ๋อมันปามาจากข้างบน
ไม่รู้ละ
มันปามาจาก
เราอยู่ข้างล่าง เป็นไงเราเก็บสองไอ้บอสเราโหดไหม
โหดมากๆชมชมชม
เราเล่นเราเล่น
บอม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 นี่
อย่านะคงไม่ใช่ยาพิษนะ อุ้ยบอสอย่าพึ่งเรายังเลือดฮิวไม่เสร็จเลย2 นาทีเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 
เราไม่ต้องไปไหนเราบอมเราอยู่แถวๆนี้แหละ
อยู่นี่ เราสปีดด่วนอะ
ตอนนี้เหลือ6 คนระวังนะบอมมีคนยิง
ปึ๊บ อุ้ย
โอ้ตก
เหมือนกัน
ตก ตก
ไป
ตายรอบสอง ตายเลยทำเลย
สันมาก
บอมมาของข้างบนนะเขาเอาของข้างล่าง
โอ้ได้หมดถ้าสดชื่น หุยหุยโอ้โหย
ทำไม ทำไมได้ดาบเพชรละ
ไอ้บอส โอ้ยโอ้ย โดนยิงโดนยิงโอ้ยบอสอะบอสเอาชุดก่อเหล็กไป
ไม่มีแล้ว
บอสอย่ามอง
มีแล้วมีแล้วอ๋ออ๋อ
นะอย่ามองเรา บอสอย่ามองเรานะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวบอสจะอิจฉา
ไม่อีกอ่ะ อู้หู
บอสมีอาหารไหม
บอมบอมบอมเอาไป เอาดาบเพชรไป
มีอยู่แล้ว
เอาเอามาดิ เอาขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะ ได้แล้ว มีอาหารไหมบอส
ไม่มี
โอ้โหหิวเลย
บอมบอมออกหน่อยออกหน่อย
โอ้หิวอาหาร โอ้หิว
โอ้ไม่มี
ผมหิวอ่ะ เจออะไรสักอย่าง
บอมจะชาร์จแล้วเอ้ยบอมจะเอ็นชาร์จอะไรปะ
เฮ้ยเอามาเลยวะเอามาเลยวะโอ้โหโอ้โห โอ้โหเราตกน้ำครับ บอสเราตกน้ำแต่ไม่ตายอ่ะ
ตายแล้ว ตายหมดแล้วนะท่านผู้ชม ไปอันต่อไป
เออมา โปห้ามเล่นนะครับ
<laughs> ทำไมวะ
ผม
ผมอ่อน
เกลียดโปครับ ผมเกลียดโป
บอมได้ของดีปะ
ท่านบอสเจอบอสตัวเองอ่อนไหม
ฮะ
บอสให้ชุดเลย อ่ะชุด
ไม่ไม่เอาแล้วบอม
เดี๋ยว
เฮ้ยบ
เมียโยลา
อมมี
โยลาวะ บอสฝั่งมันมาแล้วอะ
สู้ดิ
ยัง มันยังไม่มา
ยังไม่มาเหรอ
เรามีอะไร เอาไหมบอส
บอมมีฟิชบอมมีเนี่ย flint and steel อ่ะ
ว้าย
วิโดนด้วย
โอ้โอ้ไข่เรา ไข่ออกไข่มาสองตัว โอ้ยมีไก่มาด้วยอ้าวไก่
โอ้ ตก
มันฆ่าไก่ มันฆ่าไก่เราบอส
จีจีได้บอม
มีอาหารไหม
ไม่มี
อาหารไหม
ไหนดูนะแป๊บนึงมีอยู่2 ชิ้นอะ
เออเอา
แต่เขาก็หิวเหมือนกันอะ
มาชิ้น หนึ่งชิ้นหนึ่ง
ขอกินก่อน เพราะว่าเขายังไม่ได้เปลี่ยนการกดคิว
บอสมีสโนว์ไหม
ไม่มีแล้วหมดแล้วเอาไป ด้านล่าง
เราไปเอาอีกอันแล้วกัน
ด้านล่างด้านล่างด้านล่างอยู่ด้านล่าง
เออ มาอีกเกาะมาอีกเกาะ เผื่อเจอของดี โหเกาะนี้มันโล่งเลย โหมันมีคนไปละ
เฮ้ยบอมมีคนจะมามีคนจะมา
มันมี ใกล้ๆเรานะ
บอมนี่อ่ะเอาไป อยู่ด้านล่างอ่ะบอมชิ้นเนื้ออยู่ด้านล่างอ่ะ
มีเหรอคนที่จะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะโอ้โหโอ้โห
ตายแล้ว
ยัง แต่ตายห่าง
ตายแล้ว
บอสอยู่ไหนเออตายแล้ว
OMG
บอส อยู่ไหน เออเจอบอสค่ะ
โอ้ ตายแล้ว
เดี๋ยวเราก็ตายแล้วไม่นานหรอก
เฮ้ยผิดกล่องเขาอยู่ด้านล่างเอากล่องด้านล่าง
ตอนตะวันไหลเฮ้ยลงมา
กล่องด้านล่างกล่องด้านล่าง กล่องด้านล่างมีแค่กล่องเดียวเองโอ้มีได้ธนู
เด็กตาดำๆได้ธนูแต่ไม่มีไอ้นี่
มันมีลูกดอกบอมเอาปะล่ะมีต้อง2 คันอ่ะ
เอา
บอมเอาแบ่ง
เรามี20 คัน ธนูเขาเรียกเป็นคันเหรอแล้วรถยนต์เขาเรียกอะไร เรียกดอกอ่ะ
ไม่รู้อะเรียกเป็นอันหรือคันก็ไม่รู้อะภาษาไทยเราไม่เก่ง ไงปะ
ธนูเรียกเป็นดอกดอกไอ้ดอก
บอมไปไหนเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ มา ด้วย
นี่เอ้ยบอมมีคนมามีคนมา
ไหนใครกล้ามาหาเรา
มันตกไปตายแล้ว
ยิงมันสอยมัน
มันตกไปตายแล้ว
สอยตรงนู้น
บอมได้ขนูยัง
ยิงมาละยิงมันล่วงละยิงมันล่วงคนหนึ่งละ
เออ
อุ้ย
เกือบตกอ่ะ
เออเกือบตก
อันนี้ตอนนี้เราก็กำลังบุกสู่ตรงกลาง
บอสตามมา
โอ้คนตรงกลางมันโหดมากตอนนี้
บอสเห็นเราไหมบอส
ไม่เห็น
ว่าเราทำอะไรอยู่
ทำอะไร เฮ้ยทำแท็บกันไหม
ฮะ
ทำแท็บกันไหม
แถบอะไร
กับดักอะ
เออทำดิ
เอองั้นเราทำกัน
สิ
วันนี้หนูมาดี
บอสเราได้ของอ่ะบอสมาดูดิ
วันนี้หนูมาดีพี่บอม
แป๊บนึงครับ
เราก็จะไปเหมือนกันจบรอบนี้
เดี๋ยวเขาก็ไปละ
บอสเราได้เบส มา
ได้ลูกไฟ
เราได้เบสกับลูกไฟอ่ะ
มีบอมช่วยด้วยบอมช่วยด้วยมีเกาะเพชรมา
น่าจะอยู่มั้ง
เออตายแล้ว
อุ๊ย บอส
ตายแล้วเหมือน กันบอมเราตายด้วยกัน
See you again เพื่อน
โอ้เราคนสุดท้าย
See you again แล้วเจอกันครับ
โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะวันนี้ผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
กดติดตามกดอะไรก็กดไปนะครับอย่ากด unsub กด undislike กด ช่างมันเถอะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันยูยู